ความลับการตลาดดึงดูดกับกฏเหล็กทั้ง 7 นี่คือกฏเหล็กที่สำคัญมากๆเลยนะคะ กฏเหล็กทั้ง 7 นี้นะคะ จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงความลับในการทำการตลาดของคุณ ให้กลายเป็นการตลาดในรูปแบบของการดึงดูดค่ะ ฉะนั้นใครเข้ามาแล้วสามารถกดไลค์กดแชร์ออกไปมากเลย ความลับข้อที่ 1สำคัญมากเลย ใครฟังแล้วเข้าใจพิมพ์ไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อสรุปเรื่องต่างๆ เพื่อให้เพื่อนๆที่เข้ามาทีหลังสามารถที่จะอ่านข้อความของคุณนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วย สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ถ้าคุณไม่ได้เอาไปใช้ คุณจะลืมภายใน 24 ชั่วโมงเลย แต่ถ้าคุณได้แบ่งปันหรือถ่ายทอดไปต่อนะคะ มันจะทำให้คุณจำได้ไม่มีวันลืมเลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ในเรื่องของ 7 ความลับการตลาดดึงดูดกับกฏเหล็กทั้ง 7 ข้อที่ 1 คือ จงเป็นผู้เชี่ยวชาญในอาชีพของคุณค่ะ จงเป็นผู้เชี่ยวชาญในอาชีพของคุณ นี่คือกฏเหล็กข้อที่ 1 ที่สำคัญมากๆเลย ถ้าคุณอยู่ในธุรกิจอยู่ในการตลาด โดยเฉพาะคุณทำการตลาดเครือข่ายการตลาด MLM คุณเข้ามาเรียนรู้ใหม่ๆ แต่คุณ แสดงตัวตนออกไปในลักษณะของการที่คุณเป็นมือใหม่ คุณเพิ่งมาทำคุณไม่รู้อะไรเลย แบบนี้คุณจะไม่สามารถสร้างแรงดึงดูดใดๆทั้งสิ้นได้ คุณต้องสร้างแรงดึงดูดให้ตัวเองโดยการแสดงตัวตนเป็นผู้เชี่ยวชาญ โอเคไหมอย่างน้อยครูพิมพ์ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้เข้ามาเรียนในเพจนี้ แล้วคุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญและรู้มากกว่าที่ผู้มุ่งหวังของคุณรู้ ผู้คนจะวิ่งเข้าหาคนที่เชี่ยวชาญนะคะ ฉะนั้น อย่าเข้ามาในธุรกิจแล้วบอกว่าตัวเองเป็นมือใหม่ หรือฉันไม่รู้อะไรเลยนะ แต่ให้บอกกับ คนที่คุณอยากที่จะ แบ่งปันให้เขาเข้ามาทำธุรกิจ หรืออยากให้เขา ดึงดูดเข้ามาหาคุณด้วยการบอกว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณมีวิธีแก้ปัญหาให้เขา คุณสามารถที่จะช่วยให้การตลาดของเขาดีขึ้น ดึงดูดมากขึ้น น่าสนใจมากขึ้นได้ยังไง หรือแม้แต่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจของคุณในสินค้าของคุณที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง สำคัญมากเลย นะคะ ฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญวันนี้เป็นยังไง ถ้าคุณอยากสวมความเป็นผู้เชี่ยวชาญในตัวคุณ นั่นก็คือคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงให้เขาเห็น ออกมาสู่โลกออนไลน์ มีภาพ มีวิดีโอ หรือไลฟ์สดแบบนี้ เพื่อให้เขาเห็นว่า เฮ้ย คุณเปลี่ยนแปลงไป คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เขาจะเดินตามได้นะคะ นี่คือกฎเหล็กข้อที่ 1 ฉะนั้นถ้าคุณเข้ามาคุณบอกว่าฉันจะเป็นแค่มือใหม่ ฉันก็แค่เป็นมือใหม่ ฉันไม่เก่ง ฉันทำธุรกิจก็เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่กี่วัน คุณจะไม่สามารถสร้างแรงดึงดูดอะไรได้เลย แต่อย่าลืมนะ คุณรู้มากกว่าผู้หวังของคุณแน่นอน โดยเฉพาะถ้าคุณเข้ามาเรียนรู้ในโลกยุคใหม่ ใน YouTube ใน Facebook ในช่องทางต่างๆ มีอะไรให้คุณเรียนรู้เยอะแยะมากมาย รีบเร่งที่จะเรียนรู้ศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเอง และแสดงตนออกมาเป็น ผู้เชี่ยวชาญ โอเคไหม กฏเหล็กข้อที่ 1 จงเป็นผู้เชี่ยวชาญในอาชีพของคุณนะคะ ต่อไปข้อที่ 2สำคัญมากเลย กฏเหล็กข้อที่ 2 คือ คุณต้องรักการให้ คุณต้องรักการให้ค่ะ คุณต้องรักการให้และการแบ่งปัน ธุรกิจนี้ไม่ใช่ธุรกิจของการที่คุณอยากจะขาย คุณอยากมีรายได้เยอะๆ มีกำไรเยอะๆ มีรายได้หลักล้าน แต่มันเป็นธุรกิจของคนที่รักการให้ค่ะ ยิ่งคุณอยากจะแบ่งปันผลลัพธ์ที่ดี สุขภาพที่ดี รายได้ที่ดี อาชีพที่ดี ให้กับคนอื่นๆมากเท่าไหร่ อยากจะให้มากแค่ไหน ในกฎของจักรวาลจะสะท้อนกลับมาหาคุณโดยตรงเลย ฉะนั้นถ้าในใจของคุณคิดแต่ว่าคุณอยากจะได้ อยากจะเอา คุณก็จะไม่ได้ค่ะ โอเคไหม ฉะนั้นคุณต้องรักการให้ค่ะ แบ่งปันมันออกไป อย่างวันนี้ใครบังเอิญเข้ามาดูไลฟ์สดนี้แล้วรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ให้ ฉันเป็นผู้แบ่งปันนะคะ คุณก็จะแชร์ไลฟ์นี้ออกไปให้กับเพื่อนๆของคุณได้เห็นมากที่สุดนะคะ ต่อไปกฏเหล็กข้อที่ 3 คือ สำคัญมากเลยนะ พูดไปแล้วเมื่อสักครู่ด้วย แต่จะมาขยับ <laughs> จะมา ขยี้หรือย้ำให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็คือข้อที่ 3 คือคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบ 360 องศา ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแค่นิดเดียวนะ เปลี่ยนแปลงแบบกี่องศานะ 360 องศา เปลี่ยนแปลงให้เห็นแบบชัดชัดประจักษ์ชัดกันไปเลย เพราะวันนี้ผู้คนจะไม่เชื่อในสิ่งที่คุณพูดค่ะ แต่เขาจะเชื่อในสิ่งที่คุณได้ทำให้ดู คุณต้องเป็นหลักฐาน เป็นประจักษ์พยานของการเปลี่ยนแปลง เพราะการสร้างธุรกิจเครือข่าย MLM มันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ เพราะว่าเวลาคุณประสบความสำเร็จในธุรกิจ MLM ธุรกิจเครือข่าย คุณจะสมบูรณ์พร้อมในทุกด้านเลย เริ่มจากสุขภาพที่ดี ผิวพรรณที่ดีนะคะ รายได้ที่ดี ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ได้ทำในสิ่งที่คุณรัก มีเวลามากขึ้นที่จะทำในสิ่งที่คุณชอบ เพราะยิ่งคุณมีองค์กรใหญ่ขึ้น คุณก็จะมีเวลามากขึ้น เพื่อจะไปเที่ยวไปทำในสิ่งที่คุณรัก และก็แบ่งปันผลลัพธ์สู่ความสำเร็จออกไปข้างนอกนะ ฉะนั้นเมื่อคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจของคุณแล้ว คุณรักการให้และคุณแบ่งปันมันออกไป และที่สำคัญ คุณอยากให้คนเชื่อคุณ อยากให้คนดึงดูดเข้ามาหาคุณ คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง 360 องศา โอเคไหม ได้มองใน กระจกหรือยังว่าวันนี้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปจากวันแรกที่เริ่มต้นธุรกิจไปแล้วหรือยังเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนไม่ใช่เปลี่ยนแปลงไปเล็กๆน้อยๆโอ๊ยผอมไปครึ่งกิโลอะไรอย่างนี้หรือว่า ฉันสวยขึ้นแค่แบบนิดเดียวแต่คุณต้องสวยขึ้นหล่อขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแบบ360องศา อย่าลืมนะผู้คนจะไม่เชื่อสิ่งที่คุณพูดแต่เขาจะเชื่อสิ่งที่คุณทำให้ดูค่ะโอเคไหม ต่อไปค่ะข้อที่3แล้วนะต่อไปข้อที่4ข้อสำคัญฟังดีๆนะ ฟังดีๆนะ กฎเหล็กข้อที่4ของการที่คุณจะเป็นคนดึงดูดนั่นก็คือ มีความสุขก่อน ต้องมีความสุขก่อนค่ะ เพราะบางคนบอกว่าฉันอยากได้นู่นอยากมีบ้านอยากมีรถอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากที่จะตอนนี้สุขภาพดีขึ้นอยากจะน้ำตาลลดอยากจะเบาหวานหายอยากจะได้อะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันต้องได้ก่อนดิฉันถึงมีความสุข แต่กฎของโลกนี้หรือกฎของการสร้างแรงดึงดูดไม่ใช่แบบนั้นกฎของการสร้างแรงดึงดูดคือคุณมีความสุขก่อน มีความรู้สึกดีก่อนรู้สึกว่ามันได้มาแล้วหรือเป็นแล้วในตอนนี้ ถึงจะถูกดึงดูดเข้ามา เหมือนวันนี้ค่ะคุณมีเป้าหมายยังไงคุณอยากมีองค์กรที่ประสบความสำเร็จคุณอยากมีคนที่ใช่เข้ามาในองค์กร10คน ก่อนอื่นคือคุณก็ต้องมีความสุขกับความรู้สึกนั้นก่อนว่าวันนี้คนที่มีองค์กร10คนเขาจะ action ยังไงทำตัวยังไง นะมีความสุขแบบไหน คุณมีความสุขที่ได้แบ่งปันถ่ายทอดให้คนชีวิตเปลี่ยนมีสุขภาพที่ดีขึ้นคุณได้ช่วยคนให้จาก เป็นเบาหวานไม่ต้องกินยาแล้วเปลี่ยนชีวิตความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไงคุณจะต้องรู้สึกมันก่อนโอเคไหม กฎเหล็กข้อที่4แล้วนะพวกนี้คือกฎเหล็กนะคะ หัวข้อชัดเจนมากเลย เหมือนกับคนแคระกับสโนไวท์ทั้ง7ต้องอยู่คู่กันนะในเรื่องของความลับการตลาดดึงดูดคุณอยากทำการตลาดที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาคุณก็ต้องเข้าใจกฎเหล็กทั้ง7นี้แบบอยู่ในใจแบบอยู่ในสมองของคุณแบบ ปิ๊งขึ้นมาตลอดเวลาในหัวของคุณว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เป็นหนทางที่จะทำให้คุณสร้างแรงดึงดูดให้กับการตลาดของคุณได้ โอเคไหมต่อไปค่ะกฎเหล็กข้อที่5พวกนี้คือสิ่งที่ต้องทำในชีวิตประจำวันนะในทุกๆวันนะคะฉะนั้น พิมพ์ไว้ด้านล่างก็ได้หรือจะจดเก็บไว้ก็ได้นะคะ ข้อที่5คือคุณต้องขอบคุณทุกๆวัน คุณต้องขอบคุณทุกๆวันขอบคุณทุกๆวันนี่คือกฎเหล็กคนที่ขอบคุณทุกๆวันคือคนที่มีสิ่งที่เขาต้องการอยู่เปี่ยมล้นรอบๆตัว เพราะคนที่ได้รับสิ่งที่เขาต้องการอยู่อย่างล้นเหลือเขาจะขอบคุณทุกๆสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเขา ฉะนั้นคำว่าขอบคุณมันคือการสร้างแรงดึงดูดเพื่อให้คุณรู้สำนึกในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วและทำให้คุณมีมากขึ้น นะฉะนั้นวันนี้คุณจะขอบคุณอะไร ขอบคุณทีมงานของคุณที่เขาเป็นแบบไหน ขอบคุณคนที่เข้ามาในธุรกิจของคุณที่เขาพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่เขาประสบความสำเร็จที่เขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆออกไปมากกว่าเดิม ขอบคุณองค์กรของฉันที่ทุกคนขยันมุ่งมั่นถึงแม้จะตอนนี้เป็นช่วงวิกฤตแต่ทุกคนก็สามารถที่จะ แบ่งปันโอกาสออกไปอย่างต่อเนื่องนะคะคุณอยากได้แบบไหนคุณก็ขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้แล้ว แล้วสิ่งเหล่านั้นมันก็จะขยายออกไปอีก ฉะนั้นวันนี้คุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีแล้วหรือยัง ใครที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะคะคุณอยากจะขอบคุณอะไรคุณก็พิมพ์ไว้ข้างล่างได้ ขอบคุณไลฟ์สดนี้ที่ทำให้ฉัน ตื่นรู้ที่จะ ได้มากกว่าเดิมได้ในสิ่งที่ต้องการมากกว่าเดิมแล้ววันนี้ฉันก็ได้ในสิ่งนั้นแล้วขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ในทุกวันนี้นะคะถ้าเกิดคุณ ฝึกนิสัยที่เห็นสิ่งที่มีตรงหน้ามีคุณค่า แล้วคุณก็จะได้คุณค่านั้นมากกว่าเดิมและก็มากกว่าเดิมโอเคไหม แต่คนส่วนใหญ่เวลามองสิ่งที่มีตรงหน้าในเรื่องที่ ไม่ถูกใจไม่ชอบใจมีเยอะมากมายเหลือเกินนะมีเยอะมากมายเหลือเกินฉะนั้นเนี่ยนะคะ คุณก็จะไม่รู้จักขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ในวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ โอเคไหมกฏเหล็กนี้สำคัญมากเลยนะต่อไปค่ะกฏเหล็กข้อที่6โคตรสำคัญ ฟังดีๆนะ คุณต้องรักผู้คนค่ะ คุณต้องรักผู้คนค่ะธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจของ ผู้คน เยอะแยะมากมายนะคะที่จะไหลเข้ามาในองค์กร วันนี้ธุรกิจไม่ใช่การซื้อของเยอะๆมากองอยู่ที่บ้านแต่มันคือการที่ทุกคนจำนวนมากๆนะคะดูแลตัวเองรักษาสุขภาพอยากจะสวยขึ้นหล่อขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นและสินค้านวัตกรรมที่คุณมีตอบโจทย์กับเขาได้นะคะฉะนั้นคุณจะต้องรักผู้คน เพราะผู้คนจำนวนมากมายจะไหลเข้ามาสู่องค์กรของคุณ โอเคไหม ฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าฉันไม่ชอบผู้คนฉันไม่ชอบเจอคนฉันไม่ชอบอยู่กับคนฉันไม่ชอบจะออกกล้องไม่ชอบให้คนมารู้จักชีวิตประจำวันของคุณ มันจะขัดแย้งกับกฎเหล็กของการสร้างแรงดึงดูดทั้งหมดในโลกนี้ ฉะนั้นกฎเหล็กของการสร้างแรงดึงดูดสร้างธุรกิจเครือข่ายของคุณให้เติบโตคือการที่คุณรักผู้คน ฉันเป็นคนที่รักผู้คนแล้วผู้คนก็จะไหลมา ธุรกิจไม่ใช่เป็นธุรกิจของการมีคนไม่กี่คนแล้วก็ซื้อของเยอะๆกองเต็มบ้านแต่ธุรกิจ คือการที่อะไรมีผู้คนไหลมาเต็มเลยแล้วผู้คนเหล่านี้เป็นผู้คนที่ได้รับสิ่งดีกับจากคุณได้รับประโยชน์จากคุณนะยิ่งคุณรักผู้คนมากแค่ไหนนะคะผู้คนก็จะไหลเข้ามาในองค์กรของคุณมากเท่านั้น โอเคไหม ต่อไปค่ะกฎเหล็กสำคัญข้อที่7นี่ก็สำคัญอีกเช่นกันคือจะบอกว่าแพงทุกข้อ7ข้อที่เล่ามาเป็นกฎเหล็กเลยคำว่ากฎเหล็กคืออะไรกฎเหล็กก็คือ กฎเหล็กกฎไม่ได้มีไว้แหก ถ้าคุณแหกกฎ คุณจะสร้างแรงดึงดูดไม่ได้ฉะนั้นคุณลองสำรวจตัวเองว่ามันมีกฎบางข้อไหมที่คุณยังแบบทำตรงข้ามหรือคิดตรงข้ามอยู่พอทำตรงข้ามคิดตรงข้ามอยู่แทนที่คุณจะดึงดูดคุณกลับผลักสิ่งที่คุณต้องการออกไป ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นมนุษย์แม่เหล็กมนุษย์ดึงดูดคุณจะต้องทำตามกฎเหล็กนี้นะคะต่อไปค่ะข้อที่7สำคัญมากคือการเป็นเจ้านายตัวเองค่ะ ไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นของใครทั้งนั้น ไม่ใช่ธุรกิจของเจ้าของบริษัทเจ้าของโรงงานไม่ใช่ธุรกิจของ GM ไม่ใช่ธุรกิจของ CEO ไม่ใช่ธุรกิจของใครทั้งนั้นมันคือธุรกิจของคุณคุณเป็นเจ้านายตัวเอง จำไว้นะ มันเป็นธุรกิจที่ลงทุนแค่หลักพันหลักหมื่นไม่ใช่ลงทุนหลักหลายล้านหลักสิบล้านร้อยล้านแต่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณเองเพราะทุกๆยอดขายที่เกิดขึ้นในองค์กรของคุณ มันสร้างเงินกลับมาให้คุณทุกบาททุกสตางค์ ฉะนั้นกฎเหล็กก็คือคุณเป็นเจ้านายตัวเองค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจของคุณคุณต้องรับผิดชอบ 100% และเมื่อคุณเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณเองมีสินค้านวัตกรรมเป็นไม่รู้กี่ร้อยรายการเป็นของคุณเองทั้งหมด ถ้าคุณคิดแบบนี้ คุณจะดึงดูดคนเข้ามาหา องค์กรของคุณ เพราะวิธีคิดของเจ้านายตัวเองเจ้าของธุรกิจของตัวเองเขาจะรู้ว่าสินค้านี้มันมีคุณค่าขนาดไหนกว่าจะผลิตมาจากโรงงานกว่าจะหาวัตถุดิบกว่าจะได้สินค้าตัวนี้มานะคะ หรือกว่าจะสร้างโรงงานขนาดใหญ่ที่จะรองรับสินค้านวัตกรรมเหล่านี้ ต้องลงทุนเท่าไหร่แบบไหนยังไงฉะนั้นเมื่อคุณรู้ว่าเฮ้ยฉันเป็นเจ้าของอ่ะ ฉันได้ลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อที่จะสร้างการตลาดตรงนี้ให้เติบโต คุณก็จะทำการตลาดด้วยใจที่ มุ่งมั่นด้วยใจที่อยากจะเป็นเจ้าของมันจริงๆนะคะฉะนั้นกฎเหล็กเหล่านี้จะทำให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดค่ะถ้าคุณคิดว่าเอ้ยคุณเข้ามาทำก็แค่แบบทำเล่นๆน่ะทำสนุกสนุกก็เป็นแค่งานอดิเรกอ่ะ องค์กรของคุณก็จะไม่ขยายเติบโตออกไป แต่ถ้าคุณแบบเป็นเจ้าของเองอ่ะคุณรู้เลยว่าวันนี้ นวัตกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นมามีคุณค่ากับโลกนี้เท่ามากแค่ไหนมีคุณค่ากับคนมากแค่ไหนมีคนที่รอโอกาส ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบนี้ มีทั้งสุขภาพดีมีทั้งรายได้ที่ดี มีทั้ง งาน เขาเรียกว่ามีทั้งการท่องเที่ยวที่คุณจะประสบความสำเร็จคุณยิ่งไปเที่ยวคุณยิ่งประสบความสำเร็จแบบนี้มันมีอาชีพไหนที่คุณสร้างยอดขายเติบโตขึ้นยิ่งไปเที่ยวคุณยิ่งประสบความสำเร็จฉะนั้นกฎเหล็กข้อสุดท้ายคือเป็นเจ้านายตัวเองไม่มีใครเป็นเจ้านายของคุณ และธุรกิจ นี้เป็นธุรกิจที่ คุณเป็นเจ้านายตัวเอง 100% คุณเป็นคนดีไซน์ธุรกิจของคุณคุณเป็นคนทำการตลาดด้วยตัวเองคุณเป็นคน เขาเรียกว่าจัดสรรเวลาในแต่ละวันว่าคุณจะทำธุรกิจกี่ชั่วโมงในแต่ละวัน ฉะนั้นคุณต้องชัดเจนเลยว่าวันนี้เมื่อคุณเป็นเจ้านายตัวเองแล้วคุณเป็นเจ้าของสินค้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้คุณจะทำธุรกิจแบบไหนยังไงคุณสามารถดีไซน์ด้วยตัวเองได้ แล้ววันนี้ยังไงแล้วที่สำคัญก็คือคุณต้องขอบคุณตัวคุณเองที่แบ่งปันให้กับตัวเองนั่นแหละก่อนอื่นเลยเข้ามาเรียนรู้ความลับการตลาดดึงดูดกับกฏเหล็กทั้ง7นี้ ขอบคุณตัวเองก่อนเลยค่ะที่แบ่งเวลาที่เวลานี้อาจจะเป็นเวลาที่ปกติอาจจะต้องไปเล่นสาดน้ำแล้วมั้งวันนี้นะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าปีนี้เขาเล่นกันหรือเปล่านะ แต่ครูพิมพ์เชื่อว่าใครที่มาดูไลฟ์นี้ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงองค์กรของตัวเองอยากที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดและประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องไปตื้องอขอร้องใคร คุณทำสำเร็จตั้งแต่เข้ามาฟังไลฟ์นี้ และอย่าลืมจำกฎเหล่านี้ไว้แล้วทำให้เหมือนกับว่าคุณเป็นเจ้าของ ธุรกิจของคุณเอง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้กับธุรกิจของคุณแน่นอน นะคะหรือใครที่มีทีมงานอยากให้ทีมงานที่เข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ก็สามารถแชร์ให้เขาได้ฟังได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะในเรื่องของความลับการตลาดดึงดูดกับกฏเหล็กทั้ง7ก็คิดว่าทุกท่านได้รับประโยชน์กลับไป แต่อย่าลืมนะสิ่งที่คุณได้ฟังคุณจะลืมภายใน24ชั่วโมงเลยแต่ถ้าคุณอยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จจริงๆนั่นก็คือเอาสิ่งนี้ไปลงมือทำทันที เอาสิ่งนี้ไปลงมือทำทันที เอาไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ แบ่งปันให้กับองค์กร แบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก 7 ข้อนี้สำคัญมากเลย ไม่มีคนที่มีแรงดึงดูดคนไหน คนที่ประสบความสำเร็จคนไหน ไม่มีคนที่เป็นมนุษย์เงินล้านคนไหนที่ไม่ทำแบบนี้